ดูก่อนได้นะคะ มาใหม่ๆเลยค่ะ ค่ะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ ตัวไหนหรอคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อ๋อ ตัวนี้200บาทค่ะ ลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ลดไม่ได้แล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วมีสีอื่นๆไหมคะ มีค่ะ มีหลายสีนะคะ เลือกเอาได้เลยค่ะ งั้นหนูเอาเสื้อสีดำตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็เอากางเกงด้วยตัวหนึ่งค่ะ ได้จ้า เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะคะ ค่ะ แล้วก็คิดตังเลยนะคะ ได้จ้า รวมทั้งหมด500บาทค่ะ จ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะ จ่ายเงินสดค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาอุดหนุน โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ ดูก่อนได้นะคะ มาใหม่ๆเลยค่ะ
ดูก่อนได้นะคะ มาใหม่ๆเลยค่ะเนาะดูก่อนได้นะคะ มาใหม่ๆเลยค่ะเนาะดูก่อนได้นะคะဆိုကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုမျိုးပြောတာနော်มาใหม่ๆနော်มาလာတယ်ใหม่ๆဆိုတာအသစ်သစ်ပေါ့နော်มาใหม่ๆเลยค่ะအသစ်အသစ်လေးတွေလာထားတယ်အဲ့လိုပြောချင်တာနော်ดูก่อนได้นะคะมาใหม่ๆเลยค่ะအဲ့လိုနော်
ค่ะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ
ค่ะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะค่ะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะค่ะဟုတ်ကဲ့ပါနော်เสื้อตัวนี้เสื้อဆိုတာအင်္ကျီကိုပြောတာနော်ตัวนี้ဆိုတာဒီတစ်ထည်ตัวဆိုတာအထည်ကိုပြောတာနော်เสื้อตัวนี้ဆိုတာဒီအင်္ကျီတစ်ထည်အဲ့လိုပြောတာနော်ราคาเท่าไหร่หรอคะราคาဆိုတာဈေးနှုန်းကိုပြောတာပေါ့နော်เท่าไหร่ဘယ်လောက်လဲเท่าไหร่หรอหรอဆိုမေးတဲ့စကားလုံးနော်ค่ะเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะဒီအင်္ကျီတစ်ထည်ကဈေးနှုန်းဘယ်လောက်လဲအဲ့လိုမေးတာပေါ့နော်
ตัวไหนหรอคะ
ตัวไหนหรอคะตัวไหนหรอคะตัวဆိုတာအထည်ကိုပြောတာပေါ့နော်ไหนဆိုတာဘယ်အဲ့လိုနော်ตัวไหนหรอဆိုတာဘယ်တစ်ထည်လဲလို့မေးတာပေါ့နော်
นี่ค่ะ ตัวนี้
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะนี่ค่ะဆိုတာဒီဟာဒီအဲ့လိုပြောချင်တာနော်ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะဒီတစ်ထည်ပါရှင်အဲ့လိုနော်
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้200บาทค่ะ
อ๋อตัวนี้200บาทค่ะอ๋ออ๋อပေါ့နော်ตัวนี้ဒီတစ်ထည်ကနော်200บาท200บาท200ဘတ်ပါအဲ့လိုနော်อ๋อตัวนี้200บาทค่ะဒီတစ်ထည်က200ဘတ်ပါအဲ့လိုပေါ့နော်
ลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะ
ลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะ ลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะ ลดဆိုတာလျှော့တာနော် ราคาဆိုတာဈေးနှုန်းကိုပြောลดราคาဆိုတာဈေးလျှော့တယ်နော် ให้หน่อยဆိုပေးပါပေးပါလို့ပြောပါနော် ได้ไหมရလား ลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะဈေးလျှော့ပေးလို့ရမလားလို့မေးတာပေါ့နော်
อ๋อ ลดไม่ได้แล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อ ลดไม่ได้แล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ๋อ ลดไม่ได้แล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ๋อဆိုတာအော်ပေါ့နော် ลดไม่ได้แล้ว ลดလျှော့တယ် ไม่ได้မရဘူး ลดไม่ได้แล้วဆိုတာလျှော့လို့မရတော့ဘူးလို့ပြောနော်ဒီနေရာမှာแล้วဆိုတာတော့ဘူးနော်အာอ๋อลดไม่ได้แล้วค่ะလျှော့လို့မရတော့ဘူးရှင်အဲ့လိုနော်ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษဆိုတာတောင်းပန်ပါတယ်နော်
ค่ะ ไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะဟုတ်ကဲ့ရှင်ไม่เป็นไรဆိုတာကိစ္စမရှိဘူးလို့ပြောတာနော်ဘာမှမဖြစ်ဘူးကိစ္စမရှိဘူးအဲ့လိုပြောချင်တာနော်
ค่ะ แล้วมีสีอื่น ๆ ไหม
แล้วมีสีอื่นๆไหมคะ แล้วมีสีอื่นๆไหมคะ แล้วဒါနဲ့มีရှိတယ်สีဆိုတာအရောင်ကိုပြောနော်အရောင်တွေကိုပြောနော်อื่นๆอื่นๆဆိုတာတခြားတခြားသောဟာတွေအဲ့လိုမျိုးနော်ไหมလားမေးတဲ့စကားလုံးနော်แล้วมีสีอื่นๆไหมคะဒါနဲ့တခြားအရောင်တွေရောရှိလားလို့မေးတာပေါ့နော်
คะ มีค่ะ มีหลายสีนะคะ เลือกเอาได้เลยค่ะ
มีค่ะ มีหลายสีนะคะ เลือกเอาได้เลยค่ะ มีค่ะ มีหลายสีนะคะ เลือกเอาได้เลยค่ะ มีค่ะဆိုတာရှိပါတယ်ရှင်လို့ပြောတာနော် มีหลายสีนะคะ มีရှိတယ်หลายสีหลายสีဆိုတာအရောင်စုံနော်အရောင်စုံရှိတယ်လို့ပြောတာနော် มีหลายสีဆိုတာအရောင်စုံရှိတယ်လို့ပြောတာနော်เลือกเอาได้เลยค่ะ เลือกဆိုတာရွေးချယ်ပါလို့ပြောတာနော်เอาယူတယ်ได้เลยရတယ်နော်เลือกเอาได้เลยค่ะရွေးယူလို့ရပါတယ်အဲ့လိုပြောတာပေါ့နော်
งั้นหนูเอาเสื้อสีดำตัวนึง
งั้นหนูเอาเสื้อสีดำตัวหนึ่งค่ะ งั้นหนูเอาเสื้อสีดำตัวหนึ่งค่ะ งั้นအဲ့ဒါဆိုရင်หนูဆိုတာသမီးပေါ့နော်เอาယူတယ်เสื้อဆိုတာအင်္ကျီสีดำဆိုတာအနက်ရောင်ကိုပြောနော်ตัวหนึ่งဆိုတာတစ်ထည်ကိုပြောနော်งั้นหนูเอาဒါဆိုရင်သမီးယူမယ်ပေါ့နော်เสื้อสีดำตัวหนึ่งค่ะအနက်ရောင်အင်္ကျီတစ်ထည်ယူမယ်အဲ့လိုပြောတာပေါ့နော်
ค่ะ แล้วก็เอากางเกงด้วยตัวนึง
แล้วก็เอากางเกงด้วยตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็เอากางเกงด้วยตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ပြီးတော့ပြီးရင်ပေါ့နော်เอาယူမယ်กางเกงဆိုဘောင်းဘီကိုပြောနော်กางเกงလို့ခေါ်တယ်กางเกงด้วยဆိုတော့ဘောင်းဘီရောဒီနေရာမှာด้วยဆိုတာရောလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါနော်ตัวหนึ่งဆိုတာတစ်ထည်နော်แล้วก็เอากางเกงด้วยตัวหนึ่งค่ะပြီးတော့ဘောင်းဘီတစ်ထည်ရောယူမယ်အဲ့လိုပေါ့နော်
ค่ะ ได้จ้า
ได้จ้า ได้จ้าရတယ်ရှင်အဲ့လိုနော်
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะคะ
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะคะ เดี๋ยวဆိုတာနေအောင်လို့ပြောပါနော်พี่ဆိုတာကိုကိုကိုအမလို့ပြောပါနော်ใส่ถุงให้นะคะใส่ถุงဆိုတာအိတ်ထည့်ပေးမယ်ถุงဆိုတာအိတ်ကိုပြောနော်ใส่ဆိုတာထည့်တယ်ใส่ถุงဆိုတာအိတ်ထည့်တာပြောနော်ใส่ถุงให้အိတ်ထည့်ပေးမယ်လို့ပြောပါနော်
ค่ะ แล้วก็คิดตังค์เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็คิดตังเลยนะคะ ค่ะแล้วก็คิดตังเลยนะคะ ค่ะဟုတ်ကဲ့ပါแล้วก็ပြီးတော့ပေါ့နော်คิดตังเลยนะคะคิดตังเลยဆိုတာဒီနေရာမှာပိုက်ဆံတွက်လိုက်ပါလို့ပြောတာနော်คิดตังဆိုတာပိုက်ဆံတွက်ပါပိုက်ဆံရှင်းပါလို့လဲရနော်คิดตังเลยนะคะပြီးတော့ပိုက်ဆံရောတွက်လိုက်ပါရှင်အဲ့လိုပြောတာပေါ့နော်
ได้จ้า
ได้จ้าရတယ်ရှင်
รวมทั้งหมด500 บาทค่ะ
รวมทั้งหมด500บาทค่ะ รวมทั้งหมด500บาทค่ะ รวมဆိုတာစုစုပေါင်းနော်ရောလိုက်တာပေါ့နော်ทั้งหมดဆိုတာအကုန်လုံးအားလုံးပေါ့နော်รวมทั้งหมดဆိုတာစုစုပေါင်းအကုန်လုံးအဲ့လိုပြောချင်တာနော်500บาท500ဘတ်ပေါ့နော်
จ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะ
จ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะจ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะจ่ายဆိုတာပေးတယ်နော်เงินสดဆိုတာငွေသားကိုပြောနော်หรือဆိုတာဒါမှမဟုတ်နော်စကန်ဆိုတာစကန်ဖတ်ပြီးပေးတာပေါ့နော်จ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะငွေသားနဲ့ပေးမလားဒါမှမဟုတ်စကန်နဲ့ပေးရင်ကောင်းမလားစကန်နဲ့ပေးမလားရှင်အဲ့လိုမျိုးယဉ်ယဉ်ကျေးကျေးမေးတာပေါ့နော်
จ่ายเงินสดค่ะ
จ่ายเงินสดค่ะจ่ายเงินสดค่ะเนาะจ่ายပေးတယ်เงินสดငွေသားပေါ့နော်จ่ายเงินสดค่ะငွေသားနဲ့ပေးမယ်ပေါ့နော်
ขอบคุณมากนะคะที่มาอุดหนุน
ขอบคุณมากนะคะที่มาอุดหนุน ขอบคุณมากนะคะที่มาอุดหนุนขอบคุณมากนะคะဆိုတာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်ที่มาอุดหนุนอุดหนุนဆိုတာအားပေးတာကိုပြောတာနော်တခုခုကိုအားပေးတဲ့အဲ့လိုမျိုးပြောတာပေါ့နော်ที่มาဆိုတာလာပြီးတော့အားပေးတဲ့အတွက်အဲ့လိုပြောချင်တာနော်ที่มาอุดหนุนဆိုတာလာပြီးအားပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့လိုပြောချင်တာပေါ့နော်
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะနောက်ထပ်အခွင့်အရေးရခဲ့ရင်လည်းလာပြီးအားပေးပါအောင်လို့ပြောတာပေါ့နော်ဒီနေရာမှာနောက်ထပ်အခွင့်အရေးရခဲ့ရင်လည်းထပ်လာပါအောင်အဲ့လိုမျိုးလဲစတူဘာသာပြန်လို့ရတယ်ပေါ့နော်
ค่ะ
ค่ะဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အဲ့လိုပေါ့နော်။